สวัสดีครับ ตกปลาครับผม ยังไม่ได้สักสักหางเลย <coughs> รุ่นครับรุ่นสิกินเบ็ดบ่มื้อนี้ <coughs> เงียบอยู่เงียบอยู่ บ่ลงหลายขั้นครับ ลงสามขั้นครับ เดี๋ยวเกิดนั่นเขาจะจับ ออกกฎหมายก็ออกกฎหมายบ้าๆของบ้อง คือว่าไปจับพวกช็อก พวกนอกป่าก่อนค่อยมาจัดการพวกเบ็ด จัดการพวกช็อตให้มันแล้วพูนค่อยมาจัดการหมู่นี้ เอาสมองส่วนใดคิด รอรุ่นครับผม เป็นจังได ที่เงียบจะ นี่ครับ ผลงานได้สามตัวแล้วครับ สามหางสามหาง ลืมเปิดกล้อง อุ้ยห่อนเด้ ตาก็บ่กิน กินห่างๆครับผม หมายลับหมายลับ ติดตามเมืองครับ ศักดิ์รินทร์พาลุยครับผม